สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อร่อยพุงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมี่ยงปลาทูกันนะครับผมก็จะเป็นปลาทูทอดเนาะอันนี้เราตั้งน้ำมันนะครับ น้ำมันที่จะใช้ทอดปลาทูเนี่ยจริงๆเราใช้พวกน้ำมันที่ใช้ไปแล้วสักครั้งหนึ่งก่อนก็ได้นะฮะอันนี้เป็นน้ำมันที่เราเอาไว้ทอดหมูกรอบนะครับ ครั้งที่ผ่านมาแล้วก็เอามาทอดปลาทูเนาะเพราะว่าน้ำมันที่เวลาทอดปลาทูแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะฮะมันก็จะไปทอดอย่างอื่นไม่ค่อยได้ละ รอให้น้ำมันร้อนนะครับผม แล้วก็เอาปลาทูลงไปทอดนะครับวันนี้เราซื้อปลาทูไซส์ใหญ่หน่อยนะฮะ คือเวลาเลือกซื้อปลาทูก็พยายามดูปลาทูที่หนังมันไม่ลอกนะครับผม แล้วก็ หนังค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ท้องไม่แตกนะฮะ อันนี้ก็จะปลาทูที่เวลาเขามาทำปลาทูคือปลาทูมันจะค่อนข้างสดนะครับ นะรอให้น้ำมันร้อนจัดก่อนค่อยลงปลาทูนะครับ ทอดปลาทูก็ทอดทีละด้านไปเลยนะครับ ไม่ต้องพลิกบ่อยนะเพราะพลิกบ่อยแล้วเดี๋ยวหนังปลาทูมันจะเละนะครับผม เดี๋ยวเรารอให้ฟองอากาศมัน เหลือน้อยลงแล้วค่อยกลับด้านนะครับ นะครับ พอฟองอากาศมันน้อยลงเราค่อยกลับด้านนะครับ นี่นะ ก็ทอดประมาณด้านละสองนาทีนะครับผม นะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตักไปสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ นี่นะครับ ครบด้านละสองนาทีก็พอนะครับ เพราะว่าปลาทูจะได้มีสีสวยเนาะ แล้วก็ตักขึ้นนะครับ สะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้นะฮะ นี่นะ แล้วก็ ปลาทูเราก็จะไม่เละด้วยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา ทอดปลาทูเสร็จเนาะ เราก็มาทำน้ำจิ้มกันดีกว่านะครับผม เป็น วันนี้เราทำเมี่ยง ปลาทูนะครับผม ใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็ วัตถุดิบสำหรับน้ำจิ้มนะ ก็จะมีนี่นะครับ รากผักชี สักสามรากนะครับ แล้วก็พริกเหลืองนะครับพริกเหลืองเราใช้หนึ่งเม็ดนะครับ หั่นเรียบร้อยละ ตัวพริกแดงจินดานะครับ เราใช้เจ็ดเม็ดนะครับผม เดี๋ยวจะเราจะไปปั่นทีเดียวเลยนะครับ กระเทียมประมาณสามสิบกลีบนะฮะเป็นกระเทียมไทยนะครับ ถ้าใครใช้กระเทียมจีนก็สัก หกเจ็ด กลีบก็พอนะเพราะว่ามันกลีบใหญ่เนาะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บสัก ครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ น้ำมะนาวนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลาสามช้อนนะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่น้ำกระเทียมดองไปสัก ช้อนครึ่งนะครับผม แล้วก็ ผักชีนิดหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เราไปปั่นมาเสร็จแล้วก็จะได้ น้ำจิ้ม สีประมาณนี้นะครับผม สำหรับรสชาตินะฮะ รสชาตินี้ก็จะเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับผม เปรี้ยวเค็มเผ็ด แล้วก็หวานตามนะถ้าใครชอบหวานอาจจะเพิ่มน้ำตาลลงไปเพิ่มอีกหน่อยนะครับผมถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ลดพริกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราที่เหลือเราก็ เอาผักมาล้างแล้วก็จัดแต่งจานให้เรียบร้อยนะเตรียมเครื่องเคียงก็มี นี่นะ อยากให้ดูนะครับ นี่ พวกเครื่องเคียงนะครับก็จะมี ถั่วลิสงคั่วเนาะ พริกหั่นนะครับ ขิงนะครับผม กระเทียมจีนนะครับ หอมแดง มะนาวซอยเนาะ แล้วก็เป็นพวกผักนะครับ ผักก็จะมีผักกาดขาว ผัก โหระพา ผักชีใบเลื่อย สะระแหน่ ผักกาดหอมนะครับ ใบชะพู อ่า แล้วแต่ชอบนะครับผมก็สามารถจัดเตรียมได้เลย แล้วก็ เอามาเสิร์ฟนะครับผม นี่นะครับ เราก็มา จัดผักเนาะ นี่นะครับ ขนมจีนนะครับผม ปลาทูทอดนะครับ แล้วก็ เครื่องเคียงนะฮะ สำหรับเมี่ยงปลาทูเนี่ยถามว่าทำยากไหมทำไม่ยากนะครับผม ก็แค่ต้องเตรียมวัตถุดิบแค่นั้นเองนะฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมลองไปทำดูนะครับผม วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ